ครับเดี๋ยวจะพามาดู ปลานิลแล้วก็กบนะครับ ที่ปล่อยไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับตัวนี้ มาดูว่าจะให้อาหารปลานิลก่อน ไปปลาตะเพียนครับปลาตะเพียน เช้าเช้านี่ ยังไม่ขึ้นดีนะครับว่าเริ่มขึ้นแล้ว นะครับเริ่มขึ้นกินเหยื่อแล้วนะครับ ปลาตะเพียนนะ ครับยังเช้าอยู่ ตัวนี้ให้อาหารกบ ครับ แบบ นะครับเริ่มเริ่มไปกระจายเต็ม เต็มแปลงแล้วนะ นะครับ กระจายเต็มแปลงแล้ว นะครับกระจายเต็มแปลงแล้ว ให้ทีละหน่อย บ่อนี้ก็ประมาณเกือบเกือบไร่ครับ อาหารกบก็จะให้ลงน้ำเลยนะครับ ก็จะเป็นอาหารเม็ดลอยกบเห็นก็จะ ค่อยๆกิน เป็นอาหารเม็ดลอย ให้มากก็ไม่ดีนะครับเดี๋ยวน้ำเสีย มีตายด้วยตัว ตายตัว ตัวที่ไม่แข็งแรงก็จะตาย ครับตัวที่ไม่แข็งแรงก็จะตาย